หลังจากที่ผู้สมัครหลายคนสามารถผ่านการทดสอบห้องแก๊สหลอนมาได้ จากนั้นในเช้าวันต่อมาเมื่อทุกคนตื่นขึ้นก็ปรากฏว่าประตูทางออกมันได้ถูกปิดทุกช่องทางพวกเขาถูกขังเอาไว้ไม่มีแม้กระทั่งอาหารแถมผู้คุมสอบก็ไม่ยอมบอกว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถผ่านไปได้ทุกคนสังเกตเห็นว่าในแต่ละห้องจะมีคันโยกอยู่แปดอันซึ่งมันเป็นคันโยกที่หนักและต้องใช้พละกำลังอย่างมากในการดึงแต่พอลองดึงเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้สูญเสียพลังงานไปเปล่าๆจนกระทั่งเมื่อชายที่ชื่อว่ามาโก้ได้สังเกตเห็นว่ามันมีหน้าจอที่แสดงตัวเลขหนึ่งกับศูนย์แบ่งเป็นแถวละแปดตัวซึ่งตรงกับจำนวนคันโยกที่มีในแต่ละห้องเขาคิดว่ามันอาจเป็นตัวเลขที่แทนความหมายของสวิตช์ศูนย์คือปิดหนึ่งคือเปิดมาโก้จึงแบ่งหน้าที่ให้ทุกคนทำงานกันเป็นทีมโดยให้คนที่มีความจำดีจดจำชุดตัวเลขของแต่ละห้องเอาไว้แล้วไปบอกให้คนที่ร่างกายแข็งแรงเป็นคนดึงคันโยกให้พอทุกคนสามารถดึงคันโยกได้ตามชุดตัวเลขเหล่านั้นแล้วมันก็มีอาหารหล่นลงมาจากช่องส่งของแต่ว่าอาหารที่ถูกส่งมามันมีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอต่อจำนวนคนในตอนนี้ทุกคนจึงเริ่มเถียงกันว่าควรจะให้ใครได้กินก่อนเป็นชุดแรกมาโก้เสนอว่าเขาสามารถแก้ปัญหานี้ได้ดังนั้นเขาควรจะได้กินก่อนแต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็คัดค้านเธอคิดว่าคนทำหน้าที่ดึงคันโยกควรได้กินก่อนเพราะต้องสูญเสียพละกำลังมากกว่าคนอื่นแต่ว่าพวกใช้ความจำก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะถ้าพวกเขาจำเลขผิดคนดึงคันโยกก็ไม่มีประโยชน์ทำให้ทุกคนจึงเริ่มเกิดการทะเลาะกันไม่มีใครยอมใครสักทีจนกระทั่งมิเชลีเสนอว่าให้เรียงตามตัวอักษรของชื่อแต่ละคนแทนเพราะมันเป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายและยุติธรรมที่สุดซึ่งทุกคนก็ยอมเห็นด้วยแล้วเอาอาหารชุดแรกให้กับอากาธาที่มีตัวอักษรตัว เอ นำหน้าได้เป็นคนกินก่อนส่วนทางด้านของอารินีเธอได้แอบเข้าไปในห้องของเอเซเกียลเพื่อที่จะค้นดูหลักฐานในคอมพิวเตอร์ของเขาแต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใช้ลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกและเธอก็เห็นลูกบาศก์วางอยู่จึงทำการลอกลายนิ้วมือออกมาเพราะคิดว่าเอเซเกียลเป็นคนเล่นทิ้งไว้และมันน่าจะมีลายนิ้วมือของเขาติดอยู่แต่ว่าพอลองเอาลายนิ้วมือนั้นไปสแกนมันกลับไม่สามารถปลดล็อกได้เพราะไม่ใช่ลายนิ้วมือของเอเซเกียลทันใดนั้นกาเซียก็ได้เข้ามาเจอซะก่อนเพราะจับได้ว่าอารินีแอบบุกเข้ามาในห้องของเอเซเกียลโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วกาเซียก็ควบคุมตัวอารินีเอาไว้ส่วนทางฝั่งของผู้สมัครเมื่อชุดตัวเลขได้ทำการรีเซ็ตใหม่แล้วทุกคนก็เริ่มทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้งพอดึงคันโยกจนครบอาหารชุดใหม่ก็ถูกส่งลงมาซึ่งทุกคนต้องทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆเพื่อแลกกับอาหารทีละชุดจนกระทั่งคนที่ยังไม่ได้กินเริ่มหมดแรงลงและทำหน้าที่ของตัวเองต่อไม่ไหว ผู้คุมสอบที่เห็นถึงความสามัคคีของแต่ละคนก็คิดว่าควรจะให้พวกเขาผ่านการทดสอบได้แล้วแต่ว่าเอเซเกียวกลับยังไม่ยอมให้ผ่านเพราะอยากเห็นพวกเขาจนมุมมากกว่านี้อีกเพื่อดูว่าพวกเขาจะสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน เอเซเกียวสั่งให้ปล่อยอาหารจำนวนมากลงไปที่พอให้ทุกคนกินกันอิ่มทุกคนต่างวิ่งเข้ามาลุมแย่งอาหารจนเกิดความวุ่นวายขึ้นและทำให้อาหารกระจายไปไม่ถึงคนข้างหลังเพราะคนที่อยู่ข้างหน้าต่างอยากเก็บอาหารเอาไว้ให้มากที่สุดมิเชลีเสนอว่าควรนับจำนวนอาหารแล้วแบ่งให้เท่ากันทุกคนเพื่อความยุติธรรมทุกคนก็เลยเห็นด้วยแล้วนำเอาอาหารมากองรวมกันเพื่อนับแล้วแบ่งให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมและในเมื่อตอนนี้ทุกคนมีอาหารกันหมดแล้วพวกเขาก็ไม่จำเป็นต้องรอตัวเลขชุดใหม่เพื่อดึงคันโยกอีกมาโก้รวบรวมคนที่ร่างกายแข็งแรงไปช่วยงัดประตูเพื่อหาทางหนีออกไป แต่พอสามารถงัดประตูจนมีรูให้ลอดผ่านไปได้แล้วมันกลับมีประตูเหล็กอีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างหลังซึ่งแข็งแกร่งกว่าชั้นแรกมากและหมดหนทางที่จะไปต่อมาโก้คิดว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อีกไม่นานอาหารของพวกเขาก็จะหมดก่อนเพราะใช้พละกำลังมากและหิวกว่าคนอื่นๆเขาจึงนำพรรคพวกไปรีดไถอาหารจากคนอื่นเพื่อเอามาให้คนของตัวเองกินแล้วใช้แรงงัดประตูเพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะต้องติดอยู่ในนี้ต่อไปเรื่อยๆชายคนหนึ่งไม่เห็นด้วยที่มาโก้มารีดไถอาหารของพวกเขาแบบนี้เพราะไม่ได้มีการตกลงกันเอาไว้ก่อนซึ่งเขาจะไม่มีวันยอมยกอาหารให้เด็ดขาดมาโก้ก็เลยต้องใช้กำลังจัดการกับชายคนนี้เพื่อแย่งเอาอาหารจนทำให้เขาไม่มีทางเลือกแล้วยอมมอบอาหารให้รวมไปถึงคนอื่นๆที่หวาดกลัวการกระทำของมาโก้จึงทำให้ไม่มีใครกล้าขัดขืนเขาและยอมมอบอาหารให้แต่โดยดีต่อจากนั้นมาโก้ก็นำพรรคพวกตะเวนรีดไถอาหารไปตามแต่ละห้องจนคนส่วนใหญ่เกิดความไม่พอใจแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคนของมาโก้นั้นตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าเฟอร์นันโดที่แอบดูอยู่และเห็นถึงการกระทำของมาโก้เขาก็รีบกลับไปที่ห้องของตัวเองแล้วเตือนให้คนในห้องหาทางป้องกันพวกเขาช่วยกันถอดเตียงออกมาทำเป็นกำแพงเพื่อกันไม่ให้พวกมาโก้เข้ามาเอาอาหารได้ส่วนทางฝั่งของโจแอนนาเธอเจอกับอากาธาที่นอนล้มอยู่กับพื้นไม่ว่าจะปลุกยังไงอากาธาก็ไม่ยอมตื่นเธอจึงถอดรองเท้าของอากาธาออกมาแล้วใช้ปีนขึ้นไปทางช่องส่งอาหารจนโผล่ขึ้นไปเจอกับเอเซเกียวที่กำลังรออยู่ข้างบนเอเซเกียวพาโจแอนนาไปดูกล้องที่ตอนนี้พวกมาโก้กำลังเริ่มใช้ความรุนแรงเพื่อบังคับให้ทุกคนส่งอาหารให้เอเซเกียวบอกว่าที่จริงทุกคนผ่านการทดสอบแล้วตั้งแต่ที่ได้รับอาหารชุดแรกแต่เขาแค่อยากเห็นว่าถ้าหากรูปแบบการทดสอบเปลี่ยนไปทุกคนจะหาทางแก้ปัญหายังไงต่อทางด้านของมาโก้ที่ตอนนี้กำลังบังคับให้ผู้หญิงคนหนึ่งส่งอาหารมาให้แต่ว่าเธอก็พยายามขัดขืนจนทำให้มาโก้เกิดความโมโหแล้วลงมือกับผู้หญิงคนนั้นจน เอช พี หมดต่อหน้าทุกคนเพื่อแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าถ้าหากมีคนคิดต่อต้านเขาก็จะต้องเจอแบบนี้ลาฟาเอลที่ทนดูพฤติกรรมของมาโก้ต่อไม่ไหวเขาจึงหักหลังแล้วหนีไปที่ห้องของเฟอร์นันโดกับมิเชลีที่ตอนนี้กำลังทำกำแพงกั้นอยู่ลาฟาเอลขอเข้าไปข้างในนั้นด้วยแต่ว่าทุกคนก็ไม่ยอมให้เข้าเพราะคิดว่ามันอาจเป็นแผนหลอกให้เปิดกำแพงให้พวกมาโก้เข้ามา ลาฟาเอลที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงแอบกระซิบพูดกับมิเชลีเขารู้ว่าเธอเป็นพวกเดียวกับกลุ่มต่อต้านจนทำให้มิเชลีเปลี่ยนใจแล้วเปิดกำแพงให้ลาฟาเอลเข้าไปข้างในนั้นด้วยจากนั้นเมื่อพวกมาโก้ตามมาถึงพวกเขาก็พยายามพังกำแพงด้วยความโมโหที่มีคนคิดต่อต้านเขาในขณะเดียวกันนี้ทางฝั่งของโจแอนนาเอเซเกียวได้นำอาหารหรูที่น่าอร่อยมาวางให้กับเธอแล้วบอกว่าถ้าหากเธอกินมันตอนนี้ก็จะถูกคัดออกทันทีแต่ถ้าหากเธออยากผ่านการทดสอบเธอต้องกลับลงไปข้างล่างแล้วหยุดความวุ่นวายที่กำลังเกิดขึ้นให้ได้ส่วนพวกมาโก้ที่ใกล้จะพังกำแพงเข้าไปข้างในได้แล้วแต่ว่าจู่ๆพวกคนที่เคยถูกมาโก้แย่งเอาอาหารไปก็พากันแห่เข้ามากระหน่ำใส่คนของมาโก้ด้วยความแค้นจนทำให้มาโก้และพรรคพวกถูกจัดการเละคาส้นเท้าโจแอนนาที่ตามมาถึงก็สั่งให้ทุกคนหยุดความรุนแรงเพราะบททดสอบนี้มันได้จบลงแล้วจากนั้นประตูก็ถูกเปิดออกทุกคนจึงรีบพากันหนีออกไปด้วยความดีใจเหลือแค่พวกมาโก้ที่นอนสิ้นสภาพจนลุกไปไหนไม่ได้รวมถึงอากาธาที่ตอนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้วเพราะผลข้างเคียงจากการโดนแก๊สที่ทำให้เกิดอาการหลอนในระหว่างนั้นมาโก้ที่ได้สติฟื้นขึ้นมาเขาก็พยายามจะคลานออกไปที่ประตูแต่ว่าเอเซเกียวก็ไม่ยอมให้ผ่านไปจึงทำการปิดประตูทับร่างของมาโก้ทันที